สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดีกว่าออกพรบกู้เงินสวคำนูณแนะรัฐบาลใช้งบปีหกเจ็ดแจกเงินหมื่นดิจิตัล เนื้อหาใจความครับ นายคำนูณสิทธิสมานซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา คำนูณได้ ให้ความเห็นกรณีที่รัฐบาลจะออกพรบกู้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาทนะครับ คำนูณบอกว่าอย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนหรอกครับในรายละเอียดทั้งหมด เพราะว่าเท่าที่ติดตามเนี่ยผมก็ไม่ได้มีประเด็นขัดแย้งด้านหลักการอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อรัฐบาลจะออกพรบกู้เงิน ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เพราะว่าการกู้เงินตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็พรบวินัยการเงินการคลังมาตราห้าสิบสามเนี่ย ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าการออกกฎหมายพิเศษกู้เงินนั้นจะกระทำได้เฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน และก็ต้องใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อแก้วิกฤตของประเทศโดยไม่สามารถไปตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันนะครับ หากเข้าเงื่อนไขทั้งสี่ข้อจึงจะสามารถออกกฎหมายพิเศษเพื่อกู้เงินได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยในขณะนี้ ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งจะเข้าสู่สภาในเดือนธันวาคมนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นในการบรรจุเงินที่จะใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตลงไปในร่างพรบฉบับนี้ ผมว่าปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็อยู่ในวิสัยที่สามารถทำได้ทัน ซึ่งการที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณยังอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วก็มาออกพรบกู้เงินอีก ห้าแสนล้านบาทเนี่ยผมเห็นว่าเป็นการเสี่ยงต่อการขัดต่อพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตราห้าสิบสามนะครับ ส่วนเงื่อนไขอีกสามข้อเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนนี่ก็ถือเป็นปัญหาเช่นกันเพราะถ้าหากว่า มีความจำเป็นต้องใช้เงินเร่งด่วนเหมือนรัฐบาลที่แล้วในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำไมไม่เลือกออกพรกล่ะครับ แต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะใช้การออกพรบแทนซึ่งต้องใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับกว่าจะผ่านกระบวนการต่างๆของสภา ก็ใช้เวลารวมแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกเดือนแล้วครับผมมองว่าโครงการนี้ ไม่ใช่โครงการที่จะต้องใช้เงินอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เป็นการใช้เงินครั้งเดียวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซะมากกว่า นักข่าวก็ถามว่าจะเป็นการแก้ไข วิกฤตของประเทศด้วยหรือไม่ คำนูณบอกว่าอย่างนี้ครับผมขอไม่ก้าวล่วงนะครับเพราะว่ามีความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ที่แตกต่างกันออกเป็นสองทาง และความเห็นของรัฐบาลที่มองว่า จี ดี พี ของประเทศเนี่ยยังโตต่ำเกินไปอย่างต่อเนื่อง และต่ำกว่าประเทศอื่นเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิกฤตของประเทศซึ่งผมก็เคารพในความเห็นของรัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลได้รับการเลือกตั้งมาแล้วก็เป็นนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ จึงมองว่าประเด็นนี้เนี่ยยังสามารถถกเถียงกันได้นะครับ เมื่อเดือนเมษายนเนี่ยรัฐบาลก็เคยชี้แจงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องที่มาของเงิน สรุปโดยรวมคือมาจากงบประมาณแต่ล่าสุดเนี่ยกลับบอกว่าจะใช้เงินนอกงบประมาณด้วยการออกกฎหมายกู้เงิน ซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปตามกฎหมายในส่วนตัวไม่ขัดข้องหรอกครับ แต่มีความเป็นห่วงว่าจะไม่ตรงตามข้อกฎหมายนี่สิครับเพราะมองว่าการที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะขอความเห็นไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา จึงต้องรอว่าคณะรัฐมนตรีจะขอความเห็นไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาอย่างไร และคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยจะตอบกลับมาอย่างไรรวมถึงครม.จะมีมติเสนอร่างพรบต่อรัฐสภาหรือไม่ จากนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าร่างพรบกู้เงินจะมีลักษณะถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ผมยอมรับนะครับว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ มีความแตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญก่อนหน้านั้น ที่เพิ่มการจ่ายเงินแผ่นดินตามกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐเข้ามาฉบับหนึ่งซึ่งกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐ มีขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตามมาตรา ห้าสิบสาม ถ้าหากถามว่าออกกฎหมายกู้เงินได้หรือไม่เนี่ยคำตอบคือได้ครับ ได้นะครับแต่เฉพาะกรณีตามเรื่องเร่งด่วนสี่เรื่องเท่านั้นคือต่อเนื่องแก้วิกฤตและก็ตั้งงบไม่ทันซึ่งผมมองว่าข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าขณะนี้งบประมาณปีหกเจ็ดยังไม่ได้พิจารณาเลยนะครับ ในอดีตเคยมีปัญหาเรื่องการใช้เงินนอกงบประมาณมาแล้วคือโครงการไทยเข้มแข็งสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ และก็กฎหมายวินัยการเงินการคลังที่ว่านี้แหละครับ นักข่าวถามว่าประเทศไทยถึงขั้นวิกฤตจนต้องออกพรบกู้เงินใช่หรือไม่ คำนวณตอบว่าอย่างนี้ครับเรื่องนี้เถียงกันได้นะครับ นักเศรษฐศาสตร์บางส่วนก็มองว่าขณะนี้เนี่ยไม่ใช่วิกฤตของประเทศแต่รัฐบาลมองว่าการที่ จี ดี พี โตต่ำมันเป็นวิกฤตเพราะฉะนั้นผมไม่ก้าวล่วงหรอกครับใครผิดใครถูก แต่สิ่งที่ผมเห็นว่าเป็นปัญหาเนี่ย มันคือเรื่องการเลือกแนวทางในการออกพรบเพื่อกู้เงินนะครับมันจะไม่เข้าตามมาตรา ห้าสิบสาม ของพรบ วินัยการเงินการคลังครบสี่เงื่อนไข นักข่าวถามว่าถ้าหากรัฐบาลดึงดันจะออกพรบกู้เงินต่อไปจะเป็นการขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ คำนวณบอกว่าอย่างนี้ครับผมไม่อยากจะใช้คำว่าดึงดันนะครับ แต่มองว่าเป็นเจตนาดีต่อประเทศและขอให้เครดิตกับนายกรัฐมนตรีที่เลือกวิธีการนี้แหละครับ แต่วิธีนี้เนี่ยมันจะไปต่อได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลซึ่งในการประชุมของกรรมาธิการ ไม่ได้มีการหารือเรื่องนี้นะครับแต่เป็นการพิจารณารายงานศึกษานโยบายประชานิยมในภาพรวมในเชิงวิชาการ แต่ว่าในเรื่องของนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยทางกรรมาธิการก็ได้เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ